ไม่ได้ตังค์ คนที่ถูกสั่งกักตัวได้บ้างไม่ได้บ้างต้องทำเรื่องอีกไปทางนายจ้างนายจ้างทำเรื่องไปยังประกันสังคมประกันสังคมโอนกลับมานายจ้างนายจ้างจ่ายเงินให้เรา ลาออกเองได้จ่าย45% ไม่เกิน90วัน ถูกเลิกจ้าง7% จ่าย70%ได้ไม่เกิน200วันแต่กว่าจะได้มันนานมากครับนี่คือสิ่งที่พวกเขาเผชิญหน้ามาตลอด1ปีเต็มแล้วเงินทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยเกิดขึ้นจากเงินของกองทุนประกันสังคม ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญมากนะครับที่ทุกคนเนี่ยพูดตรงกันว่ามันอาจจะไม่ยุติธรรมสำหรับพวกเขาเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นเพราะอะไร ทีนี้ดูต่อ โครงการต่างๆที่เกิดขึ้นนะวันนี้ผมให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะครับกรอบสีน้ำเงินทั้ง2กรอบเนี่ยซ้ายมือเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 5,000 บาท 5,000 บาท เยียวยาเกษตรกรเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วต่อเนื่องกันมากับ เราเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน แล้วก็ล่าสุดโครงการเราชนะ ครอบคลุมกลุ่มพี่น้องแรงงานอิสระ ฟรีแลนซ์ เกษตรกร ผู้ประกันตนมาตรา39และ40 33ไม่เกี่ยวข้องและขวามือครับเงินทั้งหมดมาจากเงินกู้ ก้อน1ล้านล้านบาทมาจากก้อนนี้นะครับ ให้ดูต่อแบบนี้ครับว่าแล้วสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่เนี้ยสัก 3-4 ข้อของพี่น้องประกันสังคมเนี่ย11ล้านคนโครงการที่เกิดขึ้นมาตรการที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เนี่ยนะครับเขาเอามาจากเงินกองทุนประกันสังคม2ล้านล้านบาท ความหมายคืออะไรครับความหมายคือเงินที่เขาจ่ายไปทุกวันแหละครับทุกเดือนครับขออภัยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนร่วมกับนายจ้างร่วมกับภาครัฐ แต่สุดท้ายเวลามีมาตรการเกิดขึ้นมาก็เอาเงินของเขาเนี่ยกลับมาคืนมันก็อัดยายซื้อขนมยาย มันไม่ได้เหมือนโครงการที่ข้างบนสีน้ำเงินครับนั่นเป็นเงินกู้ เห็นไหมครับดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่เขารู้สึกปลดล็อกอาจจะไม่เต็มร้อยแต่ก็เกินกว่า50ดูต่อ วันนี้สิ่งที่จะได้นะครับ โครงการล่าสุดคือโครงการเรารักกัน ผู้ประกันตนมาตรา33 11ล้านคนนะครับอาจจะได้ไม่ครบเพราะว่าต่อมาคือเงินในบัญชีเงินฝากทุกบัญชีนะครับมีไม่เกิน 500,000 บาท และก็ย้ำว่ารายได้สุทธิรายได้พึงประเมินเหมือนปี62กับโครงการ อีกโครงการนึงก็คือเราชนะเนี่ยที่ 300,000 บาทอันนั้นไม่คิดดีแล้วครับ ดูต่อนะครับว่ามีแนวโน้มต้องลงทะเบียนเหมือนกัน แล้วเงินก็จะเข้าแอปเป๋าตังเช่นเดียวกันไม่มีการกดและเบิกเงินออกเป็นเงินสดแต่อย่างใดเหมือนกันนะครับ เงินเยียวยามันจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทถึง 4,500 บาทประมาณนี้ แล้วก็น่าจะคล้ายๆกันครับแบ่งจ่ายรายสัปดาห์ ประมาณสักช่วงเดือนมีนาคมน่าจะเริ่มจ่ายได้ แล้วทั้งหมดรอบนี้เนี่ยย้ำว่าจะมาจากเงินกู้ก้อนเดียวกันก็คือ1ล้านล้านบาทนั้นใช้งบประมาณประมาณ 40,000 ล้านบาทกลมๆวันศุกร์นี้ครับ5 กุมภาพันธ์ครับกระทรวงแรงงานจะคุยอีกรอบหนึ่งกับทางกระทรวงการคลังนะครับจับตาดูให้ดีจะเคาะเงื่อนไขหลักการหลักเกณฑ์ทั้งหมดว่าเอาเข้าไปสู่วันที่9 กุมภาพันธ์คือวันอังคารหน้า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีครับเข้าครม.แล้วก็เคาะแล้วก็รออีกสัก 2-3 สัปดาห์เดือนมีนาคมก็น่าจะเริ่มจ่ายได้สักทีหนึ่งปีเศษกว่าพี่น้องประกันสังคมจะได้เงินเยียวยากับเขาบ้าง นี่คือสิ่งที่ทุกคนสะท้อนออกมา ได้เท่าไหร่ยังไม่รู้ยังไม่ชัวร์แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องได้ ไม่พอใจเต็มร้อยก็ยังดี ยังดีที่ได้ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นำมาบอกกล่าวกับพี่น้องประกันสังคม มาตรา 33 กว่า 11 ล้านคนด้วยกันนะครับ ส่วนวันนี้